ถูกรถชนอีกแล้วครับ เจ้าตัวนี้ มาดูกัน นกครับ จะรอดหรือเปล่า ช่วยมันดูครับ กลางถนนนะครับ โอ้ ขาหักครับ ไม่ใช่นกกระปูดแบบ
เออนก
ธรรมดานะ อันนี้คือนกกดห้อยนะครับเนี่ย
แม่นนกกดไห้
นกกด นกกด คือกันกับนกกระปูดแต่ว่ามันลักษณะมันบ่ใหญ่ซ้ำนะครับ นกกระปูดจะเป็นสี
แล้วหัว
ชัดเจนเลยอันนี้เป็นลาย
หัวก็เป็นแบบนี้ผมนกกระปูดอะ นกกระปูดหัวสีแดงนะ
ตาก็แดงด้วยนะครับ นกกระปูดอะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนะครับ ขานี้มันหัก ขานี้มันหักนะครับ
นี่ดินี่ดิ
ขานี้ ขาหักครับ
มันไกลมันเป็นไง หลอดบ่เนาะ
ตัวเล็ก
จิกมือกู
ไอ้รอดน่าจะรอดอยู่
โอ้นี่หาคักเทวอาจารย์
หักหลาย เอาตะไคร้ พันขาไว้ว่าสั้นนะครับ เพื่อที่จะ อันนี้โบราณเนาะ ที่รักษาแบบโบราณ
คือไก่
ไก่ขาหักก็เอาอันนี้แหละพันไว้นะครับ
เห็นเขาด้วยเหรอ
พันบุญ คิดว่ามันน่าจะรอดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยมันในป่า เดี๋ยว บ่ปล่อยในป่าหมาสิสวบเอา
โอ้กระดูกแตกอยู่เนาะถึงๆอยู่
แตกเลยเด้อ
แต่ว่ามันน่าจะประสานได้อยู่นกนี่
แต่มันก็สามารถใช้ขาเดียวได้อยู่ คือหมายถึงว่าขานี้มันไม่เสียนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปปล่อยมันครับ